สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ให้สัมภาษณ์ภายหลังติดตามการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องคลิปเสียง ที่ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.อรัญประเทศ ได้มีการบังคับขู่เข็นให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพว่า ตำรวจภูธรภาค 2 ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ทั้งนี้คงต้องรอผลของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน และตนเองได้ลงมาดูเพราะเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ และสั่งการให้ตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายใน 3 วัน โดยนอกจากจะสอบข้อเท็จจริงแล้ว ยังต้องสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องในคลิปทั้งหมด โดยเฉพาะคนเปิดประเด็นในคลิปนี้ และในวันนี้ได้เรียกนายดาบตำรวจที่ขาพิการมาทำการสอบข้อเท็จจริงด้วย เพราะเบื้องต้นดาบตำรวจคนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดี เพราะเมื่อมีการสืบสวนก็ได้มอบหมายให้ไปสืบสวน นายดาบก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ และส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับตัวละคร เพราะให้คณะกรรมการจัดการก่อน ทั้งนี้ในช่วงแรกที่ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาฆ่าป้ากบในกระบวนการสืบสวนไม่ได้ไปสอบถาม และไม่มีรายงานในวันแรกๆถึงกระบวนการสอบสวนและการเอาลุงเปี๊ยกมา แล้วทำอะไรกับลุงเปี๊ยกบ้าง แต่พอปรากฏคลิปออกมา จึงตรวจสอบกระบวนการทั้งหมด ตั้งแต่ตอนเชิญตัวลุงเปี๊ยกมา และทำการสอบสวนว่าตอนนั้นทำอะไรกับลุงบ้าง พร้อมย้ำว่าการเชิญมาสอบไม่ได้เป็นการจับกุม แต่กระบวนการในวันดังกล่าวจะต้องหาคนใกล้ชิดกับผู้ตายมาสอบก่อนว่ามีเหตุโกรธเคืองอะไรกันหรือไม่ ซึ่งก็ได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่ว่าลุงเปี๊ยกคือคนใกล้ชิดที่สุด ส่วนตัวเชื่อหรือไม่ว่ามีตำรวจคลุมถุงดำตามที่ปรากฏในคลิปเสียง พลตำรวจโทสมประสงค์ระบุว่าตอบไม่ได้ว่าเชื่อหรือไม่ เมื่อถามถึงกรณีที่มีคลิปเสียงปรากฏการยอมรับว่าเป็นการล้อเล่นกรณีการคลุมถุงดำ พลตำรวจโทสมประสงค์บอกเลยว่าในหลักการทำไม่ได้อยู่แล้ว ห้ามทำ แต่เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ ให้คณะกรรมการตรวจสอบ พร้อมยืนยันว่าหากใครผิดลงโทษเด็ดขาดตามกฎหมาย หากพิสูจน์ได้ว่าตำรวจกระทำความผิดจริง ก็ลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม ไม่ปล่อยปละละเลยแน่นอน และการตรวจสอบคลิปเสียงเป็นความผิดทางวินัยแต่หากพบว่าผิดวินัยจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วย ทั้งนี้นักข่าวถามว่าวิธีการใช้ถุงดำเป็นวิธีการสอบปากคำของตำรวจหรือไม่ พลตำรวจโทสมประสงค์บอกว่า ผมโตมาเป็นผู้บัญชาการก็ไม่เคยเห็นว่ามีการใช้ถุงดำ โรงเรียนสืบสวนที่ไหนก็ไม่ให้ใช้ถุงดำ ถุงดำมาปรากฏครั้งแรกคือกรณีของผู้กำกับโจ้ โรงเรียนที่ไหนสอนแบบนี้ผมไม่เคยเจอ ไม่ได้อยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวน ประชาชนรับฟังก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย และความน่าเชื่อถือไม่ใช่แค่ของไทย แต่เป็นของต่างชาติด้วย ที่จะมองว่าบ้านเมืองมีกระบวนการยุติธรรมอย่างไร ตำรวจทำด้วยความถูกต้องอาจจะมีผิดไปบ้าง แต่ถ้าผิดส่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อส่งศาลพิจารณาแน่นอน
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ